สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของภรรยาหลวงท่านหนึ่งนะฮะคุยกับทางคุณหนิงภรรยาหลวงนะครับผมพยายามบอกว่าทำไมไม่ใส่หมวกไม่ใส่แว่นไม่ปิดบัง
ไม่ได้ทำความผิดอะไรอะค่ะทำไมต้องปิดล่ะคะ
เพราะดิฉันไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ค่ะ
ทำไมฉันต้องปิดด้วย
ใช่
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่อาชญากรที่ต้องเบลอหน้าเริ่มมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาสายบุญ
เป็นสายบุญเพราะอะไร
สายบุญเพราะชอบทำบุญ
อุ้ยชอบทำบุญ
ถ้า ค่ะ
ทำบุญอะไร
ทำบุญทำทานเอ่อ
จัดงานกฐินผ้าป่าต่างๆนานามนต์เช้าสวดมนต์เย็น
ใช่ใช่ ค่ะ
สวดกันทั้งวันอ้าวยังไงต่อ
ค่ะ
สงสัยว่าเอ๊ะน้ำเป็นใคร
ไม่สงสัยเพราะเคยรู้จักเคยเจอครั้งหนึ่งให้แมวไปตัวหนึ่ง
ให้แมวน้ำไปตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โป๊ะแตกมันอะไรอ่ะไอ้นี่มันแค่สงสัยทุกคนก็มีสิทธิ์สงสัยแล้ว
โป๊แต่คือว่าเขาโทรไลน์มา
ใครโทรไลน์มาโทรมาบอกว่า
สามี พี่แอบรักคุณน้ำคุณน้ำดีกับแม่พี่
เดี๋ยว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 พูดอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
อีนี่กูเพิ่งให้แมวไปด้วย
ใช่ สายบุญด้วยมาเจ็บตรงนี้
เออ
ถ้าอยากมีเมียน้อยก็ต้องจ่ายเดือนละสามหมื่นถ้าไม่จ่ายหนูจะฟ้องร้องผู้หญิงคนนั้นแต่ถ้ารักกันมากเพราะให้พี่จ่ายมาหกล้าน
หกล้านจบเลย
จบน้อยเมียน้อยบอกว่าผัวเรา
เออ
เก่ง
อุ้ย
เออเขาบอกว่าเขาอยากแย่งอยากแย่งผัวพี่ผัวพี่เอามัน
อุ้ยเออเออเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้แป๊บหนึ่งคือเอาเป็นว่าเขาบอกผัวผัวพี่เก่ง
เออ จ้าจ้าใช่ของดีมันเลยแพง
เออ เนี่ยอะไรเนี่ย
กางเกงในคนอื่นที่ไม่ใช่กางเกงในของหนูค่ะ
ของพี่สาวเขาหรือเปล่าหรือของแม่หรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีรสนิยมชอบเก็บสะสมของพวกนี้หรือเปล่านะอาจสมมติถ้าเป็นผมอ่ะอ๋อไม่มีอะไรหรอกหนิงพี่เนี่ยนะชอบเก็บไว้กะซื้อไว้ให้หนิง
พี่ อ๋อ
อ่าเอาให้หนิงใส่ให้พี่ดู
อ๋อ
อ่าแต่ขอโทษนะบางทีผัวคุณอาจจะมีรสนิยมในการชอบใส่อย่างนี้นอนก็ได้นะ
อ๋อ สามีโทรมานู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งกลายเป็นเสียงผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็ด่าจะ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 ปากแจ๋วมากค่ะ
ขอฟังได้ไหม
อ่ะได้เลยค่ะ
อ่ะขอฟังหน่อยสิ
คุณน้ำคุณน้ำทำอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
พี่เป็นถึงระดับนี้ทำงานตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ควรที่จะทำแบบนี้ด้วยซ้ำวันนี้
ทำหนูว่าทำแบบไหนอะคะ
หนูทำได้เพราะพี่เล็กเพราะพี่เล็กเขาก็รักหนู
อ๋อเหรอ
หนูก็เป็นใจกันด้วยโอเคทั้ง
เขาบอกว่าเขารักพี่เขาไม่ยอมหย่ากับพี่
ไม่เหนื่อยไม่เป็นไรพี่หนิงอยู่กับพี่ไปเลยค่ะ
อ่าข้าราชการก็เป็นคนเหมือนกันค่ะกินที่ตอนนะคะแต่คนแย่งผัวคนอื่นเนี่ยไม่มีค่าความเป็นคนค่ะนะ
หนูอยากกินผัวพี่ไง
อ๋อ ยอมรับใช่ไหม
ยอมรับโอเค
เขาบอกเขาอยากกินผัวพี่นะ
ค่ะ